เทวตังอันเป็นไปกับด้วยเทวโลกตารยันโตให้ข้ามอยู่ไว้แห่งแผ่นดินสัตตคัตตุงสิ้นเจ็ดครั้ง
เออ เออ
ปริจทิตวาบริจาคแล้วบุตรทารังซึ่งพระโอรสและพระชายา
อืม
นิปติตวา
เออ
เสด็จอุบัติแล้วตุสิตาปุเรในบุรีชื่อว่าดุสิต
อืม
อายุปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งอายุ
เออ
พัตวาดำรงแล้ว ตัทธะ ตุสิตะปุเร ใน บุรีชื่อว่าดุสิตนั้นยาวตายุกัง สิ้นกำหนดเพียงเอ้ยสิ้น กำหนดเพียงใดแห่งชีวิต
อะไร เออ
อ่า
อายุประมาณบ่
มันอายุนะ
ไออายุ
เออ
อายุกัง
วัจนีคันเมื่อคำ
เออ
อ๋อ
เอาเอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่สิตัตวาตัตวา
เอาใหม่ที่ลูก
ตวาดำรงอยู่แล้วตัทธะตุสิตะปุรีในบุรีชื่อว่าดุสิตนั้นยาวตายุกังสิ้นกำหนดเพียงไรแห่งอายุ
เออ เออ เออ
วัจนี
พุทเต อ่า
วัจนีคันเมื่อคำอิติว่า
อ่าคาถานะครับคาถานะครับ
มหาวีระข้าแต่พระมหาวีระ
เออ
อายังกาโลอันว่าการนี้กาโลเป็นการเตของท่าน
เออ
โหติ
กิยาเออ
ย่อมเป็น
เออ
ตะวังอันว่าพระองค์อุปชาขอจง
ที่ท่านท่านกับพระองค์ไม่เหมือนกันเนาะเอาใหม่ที่ข้าแต่พระมหาวีระนะ
มหาวีระข้าแต่พระมหาวีระ
เอออายัง
อายังกาโลอันว่าการนี้
เออกาโล
กาโลเป็นการเตของท่าน
เต ของพระองค์
ของพระองค์
เออ
โหติ
มาท่านพระองค์อ่ะ
ย่อมเป็น
เออ
อะตะวังอันว่าพระองค์
อืม
อุปชาขอจง อุบัติ
เออ
มาตุกุจยังในท้องของพระมารดาเป็นไปกับด้วยเทวโลกตารยันโต
มาตัวเตอุบัติ เออ เออ
ขอจงตรัสรู้
ให้ข้าอยู่
อืม
ปะทังซึ่งทำเป็นเครื่องถึง
เออ
นิพพานังซึ่งพระนิพพานอมตัง
ได้
ชื่อว่าชื่อว่าอมตะ
อืม
อิติดังนี้
อ่า
พระสสหัสจักวาละ เทวตาหิ
เอออัน
อันเทวดาในจักรวาล อันมีหมื่นเป็นประมาณ
เออ
สันนิปติตวาประชุมกันแล้วมุเตกล่าวแล้ว
อ่า
โอ้ทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
โอ้เก่งนี่นี่เพื่อนนี่สุรินทร์
สาธุให้เพื่อนหน่อยเร็วสาธุให้เพื่อนหน่อยเร็ว โอ้เขินอีกต่างหากเขินอีกต่างหาก
ส่งเข้าประกวดที่อุดรธานีส่งเข้าประกวด
อ่าอุดรธานีนะ
<laughs>